อีกหนึ่งข่าวฮอตของพระเอกคนดังก็คือข่าวที่ว่ามีการยืนยันนะฮะ มีการยื่นนะฮะ ข้อเสนอบทนำซีรีส์เรื่องใหม่ เป็นเรื่องราวในสถานีอวกาศที่จะทุ่มทุนสร้างเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ให้กับเรื่องนี้ Ask the Stars ครับ ก็คือเป็นการเขายื่นมานะ บอกว่าจะให้อีมินโฮเนี่ยแล้วก็กงฮโยจินเนี่ยมาเล่นเรื่องนี้ ซึ่งสังกัดเองของเขาเนี่ยยืนยันนะ ว่ามีการยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆ และอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยตามข่าวครับบอกผลงานเรื่องนี้จะถือได้ว่าเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกเลย ที่ใช้ฉากถ่ายทำเป็นสถานีอวกาศ ซึ่งจะออกมาอลังการแค่ไหนต้องรอติดตามครับ ก่อนหน้านี้จะมีหนังที่เป็นไซไฟหน่อยของเกาหลีใต้เนี่ยแหละ
อ่า ฮะ
ที่ไปถ่ายบนอวกาศ แต่ว่าเมื่อกี้เป็นซีรีส์เรื่องแรก
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องรอดู
โอ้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 ต้องต้องต้องรอดูว่าจะอลังขนาดเพราะว่าเกาหลีใต้เขาจัดเต็มอยู่แล้ว
อือหือ ใช่แล้ว